ทำอะไรเล่นอะไรกัน
เบล
เล่นอะไรกัน
เกมอยู่
ให้พี่ไปบอกใคร
ไอ้นี่มันจะไป
เนี่ย
ใครอ่ะ
ดูเอา เอาบายบายแล้วบายบาย
อ่ะหนูทำอะไรคะ
กูจะเกม
หนูใส่กางเกง <laughs> ทำไมเกงหลวมเหรอ ฮะกางเกงมันหลวมนี่ หืม
จะตก
ใส่กางเกง
นี่นี่ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกัน
พาเด็กๆมานาทุกวันเลย
กดแชร์
มาสวน
เพื่อ
จับมือแม่
มาดูทุ่งนาทุกวันเลย
ไอ้วิวฮะ
วันที่ยี่สิบห้ายานาก็เดินทางไปหาตาฝรั่งแล้ว <laughs> ตาฝรั่งอยู่กับสาวๆ
ไอ้วิวฮะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าจะแอบไปหาแล้ว
ไม่ได้มันจะ
เอ้ยพี่จะตก
เดี๋ยวจะไปตาเอ๋กัน
พี่ตกพี่จะตก พี่จะตก
มาดูข้าวทุกวันเลย
ช่วยพี่ก่อน วิวช่วยด้วย
ดูทีไรก็โหชื่นใจมากอ่ะ ชื่นใจจริงๆข้าวงาม ดูดูดู มาดูทุกวันและข้าวอ่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งนี่ดูไม่ได้เลยนะทุกคน
เดี๋ยวกินตาม
หน้าแล้งเนี่ยแห้งแล้งไปหมด
แต่กินหางตับตับ เป็นตา
ถ้าหน้าฝนก็จะเขียวไปหมด
มามาทางสวนฝรั่ง
สวนใหญ่มากสวนใหญ่เกินไปหากันไม่เจอ ไม่รู้หายไปอยู่มุมไหนกัน มินนี่หนูมานั่งกับยายทางนี้ อ้าว อะไร พากันมานั่งนี่หมดเลย
เออ
ว้ายมินนี่หนูไม่นั่งกับยายนี้
ไม่อาเจ้า มินี่นั่งตรงนี้นี่นั่ง
หนูนั่งไม่ได้หนูไปนั่งกับยายมา
เออเดี๋ยวตกรูรูรู
เดี๋ยวตกรู
<laughs> ตกรูตกรู
เนี่ยรูใหญ่ด้วยดู
เออ ว่าพระเอกนู้นเหรอ
ตกแท้ๆ
นี่นี่ให้นั่งนี้
ไปนั่งซาเล้งมาหนูไปนั่งซาเล้งกับยายมา
เออ ไปนั่งซาเล้งกับยายไป
หนูมานั่งซาเล้งกับยายนามา
เออ
ไปแล้วไปแล้ว ดูดูดูป้าไปขึ้นซาเล้ง ครับดูข้าว ถ่ายข้าวทุกวันเลย โอ้ย ถ่ายข้าว
ไอ้มินนี่นั่งตรงนี้
เห็นข้าวงามก็ถ่ายทุกวันเลยมาดูข้าวทุกวันนะ ไม่รู้จักเบื่อ ดูรวงข้าว
ไปนั่งกับยายนานี่
ยังออกรวงไม่หมดนะเนี่ย
โน่นเอง อันนี้นะเอาไว้ปลา
ไลท์เอามาก็เอามาเถอะ
โชย ไปทำเสียให้ ดีแล้วได้เงินค่าแรงค่อยโล่งอกไปที ได้เงินจ่ายค่าแรงคนงาน โล่งอกเลยยายนาเอ้ย <laughs> ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าแรงเขาก็
นี่คือวิวสายเส้น
มินนี่หนูไปนั่งกับยายมา
คิดหนัก เออไปนั่งกับยายนาไปลูกไป
มา หนูไปนั่งซาเล้งกับยายมา
ไปนั่งกับยายไป คิดทำไม
งั้นหนูนั่งนี่นะอย่าแบะ
เออนั่งกับยายเบ๊ะ
อย่าแบะดูเด็กๆให้ดีเด้อเดี๋ยวตก
อันนี้อันอันนี้เหยื่อใช่
เออ
ตกแน่เลยดู
ไหมปู่ ปู่จากไหน
ตกแน่ดู
อืม
ดูทางนู้นสิน่ะ
เออลืม
เออนั่นน่ะ
ลืมไว้
ชอบแท้ๆถู
มาของแท้
อืม
โอ้ยเหยียบกระติกน้ำ
ดู ร่วงแน่ร่วงร่วงร่วงจากรถไถไอ้เทรลเลอร์รถไถแน่ๆเลยดู
อืม เออ ไอ้ไอ้ตันมันโกรธไว้
นั่ง
นั่งดีๆนู่นนู่นเห็นไหมขี้โคลนนู่นน่ะ นั่งดิ
มาดูข้าวทุกวันเลย
มันมีเหตุผลในการ
ถ่ายข้าวลงอีกแล้วดูอย่างงามเลย
คอยว่าเห็นมัน
ดูทางนี้ด้วยนี่
คือสาว น้ำบ่อาบนั่นมันตุ๊กเต้นดิสิงกัมอีกิมีอัสกัมเนสมา
ดูข้าว รวงก็ใหญ่ๆ
สามกับเล็กกับมีเซบิตัน ไอ้เราไม่ยังจะเสีย
โอ้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในนามีปู ในนามีปูในนามีปลาในนามี หอย
นี่ชะอมก็ม
หอยนะ
ี ชะอมก็เยอะเนี่ยแตกยอดเร็วมาก
ชะอมอมเลยเออ
ชะอมเขาแตกยอดเร็วเร็วดู นู่น เยอะแยะไปหมด
อืม
ไปทางนี้นะแวว เออไปทางนี้ เดี๋ยวไปชมข้าวก่อน รถชมข้าว กล้วยแก่แล้ว นี่จะลูกใหญ่ๆ
ไม่รู้มันจะหาว่า เย่ รู้เนี่ยทำงี้ ถ้าไม่อยากเล่นเนี่ย
เห็นข้าวงาม มาถ่ายข้าวทุกวันเลย จอดจอดดูเห็ดก่อน ไปอีกแล้ว ดูวันนี้จะมีเห็ดโผล่ขึ้นมาอีกไหม
ไหมไม่เอก
โอ้
ไหม ไม่
ดูข้าว มาดูข้าวทุกวันแหละ
นี่เหรอผัดเปียงนี่เหรอ
ยิ่งดูก็ยิ่งงาม
นี่อะไรอ่ะผัดเปียงนี่เหรอ
นี่น้ำว้ายักษ์
น้ำว่ายักษ์ ระบำบัมบัม
มีจอมปลวกด้วยนะ จอมปลวกอยู่อยู่ใต้ถุนน่ะ อยู่ใต้ถุนกระท่อม โอ้แววจอด เอาปลีกล้วยออกก่อน เห็นข้าวงามมาถ่ายทุกวันเลย เสียงรถใครเข้ามา ตัน ตัน พ่อไปหาที่สวนฝรั่งหรือเปล่า เสียงรถ โอ้ยติดอีกแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว อ้าวตันเห็น
ไม่เข็นเลย
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยเก่งจังเลย
โหนี่ติด
ดูข้าวตรงนี้ โอ้ดูรวงข้าว อย่างงามเลย